สวัสดีครับ มีประโยคนึงที่ผมเจอในเนื้อหาที่เราจะคุยกันวันนี้แล้วมันติดอยู่ในใจมากๆเลยครับ คือประโยคที่ว่าหากเรากล้าที่จะหยุดฟัง เราจะค้นพบว่าความเงียบพูดเสียงดังที่สุดเสมอ เอ๊ะ ความเงียบมันจะพูดเสียงดังได้ยังไงเนี่ยแหละครับคำถามตั้งต้นที่เราจะมาสำรวจกันในวันนี้ เรากำลังจะมาคุยกันเรื่อง แนวคิดจากบทความอำนาจของความเงียบเพื่อค้นหาตนเอง ซึ่งฟังดูแล้วมันอาจจะสวนกระแสกับโลกทุกวันนี้มากๆเลยนะครับ โลกที่เต็มไปด้วยเสียงจากทุกทิศทาง ทั้งจากสังคมเอ่ยเทคโนโลยีที่อยู่ติดมือเราตลอด หรือแม้แต่เสียงความคิดในหัวเราเองนี่แหละ ที่มันไม่เคยหยุดนิ่งเลย เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือการกลั่นเอาแก่นสำคัญออกมาครับ ว่าความเงียบที่ว่าเนี่ยมันมีพลังอะไรซ่อนอยู่ และเราจะใช้มันค้นพบอะไรบางอย่างในตัวเองได้ยังไงบ้าง ซึ่งก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะครับ ก็คงต้องยอมรับกันก่อนว่า สภาพแวดล้อมที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้มันเสียงดังจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะหันไปทางไหนเนี่ยข้อมูลข่าวสารโซเชียลมีเดีย ความคาดหวัง ความเร่งรีบ คือมันถาโถมเข้ามาตลอดเวลาเลย จนบางทีก็รู้สึกเหมือน อืม ไปหมดเลยว่าไหมครับ
จริงค่ะ สภาวะแบบนั้นมันส่งผลโดยตรงเลยนะคะ คือใจเรามันเหมือนไม่เคยได้พักจริง ๆ การที่เราถูกดึงความสนใจไปตลอดเวลาแบบนี้มันทำให้ยากมากที่เราจะได้อยู่กับตัวเองจริง ๆ หรือแม้แต่จะรับรู้ว่าลึกๆ แล้วเรารู้สึกยังไง ต้องการอะไรกันแน่ มันเหมือนมีหมอกควันหนาๆบดบังทัศนียภาพข้างในอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ ซึ่งในบทความเขาก็ชี้ว่า สภาวะแบบนี้แหละค่ะที่เป็นอุปสรรคสำคัญเลยนะ ต่อการเข้าใจตัวเอง
พอพูดถึงหมอกควันแล้วความเงียบจะเข้ามาช่วยได้อย่างไรครับ คือปกติเรามักจะนึกว่าความเงียบคือ ความว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลยน่าเบื่อ หรือบางทีอาจจะน่ากลัวด้วยซ้ำไปนะครับ แต่แนวคิดในเนื้อหานี้กลับมองต่างออกไป เขาบอกว่าความเงียบไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่คือพื้นที่
ใช่พื้นที่ทางกายภาพนะ แต่เป็นพื้นที่ในใจ ในความคิดในการรับรู้ของเราค่ะ เป็นเหมือนห้องว่างๆ ที่เปิดโอกาสให้เราได้ยินเสียงที่ปกติแล้วจะถูกกลบไปด้วยเสียงอื่นๆ เสียงที่ว่าเนี่ยไม่ใช่แค่ความคิดฟุ้งซ่านนะคะ แต่ผู้เขียนน่าจะหมายรวมถึงสัญชาตญาณ ความรู้สึก ความปรารถนาลึกๆ หรือความเข้าใจในสภาวะของตัวเองจริงๆนะขณะนั้น สิ่งที่มักจะถูกเสียงดัง ๆ จากภายนอกแล้วก็จากข้างในเราเองเนี่ยแหละ กดทับเอาไว้อยู่นะคะ
อ๋อ หมายความว่าพอเราสร้างพื้นที่ที่มันเงียบๆหนีขึ้นมา เสียงเล็กๆ ที่สำคัญเหล่านั้น ก็จะมีโอกาสดังขึ้นมาให้เราได้ยิน
ประมาณนั้นเลยค่ะ เหมือนเวลาเราอยากฟังเสียงกระซิบ เราก็ต้องอยู่ในที่ที่มันเงียบพอใช่ไหมคะ ในบทความเขาเปรียบๆไว้ทำนองว่า บางทีคำตอบหรือทางออกที่เราค้นหามานานแสนนานเนี่ย มันอาจจะรอเราอยู่ในความเงียบที่เราพยายามหลีกหนีมาตลอดก็ได้นะคะ แค่เราอาจจะยังไม่เคยหยุดฟังมันจริง ๆ จังๆ สักที
อืม น่าคิดเหมือนกันนะ แล้วนอกจากการได้ยินเสียงตัวเองชัดขึ้นแล้ว ความเงียบมันส่งผลต่อการรับฟังสิ่งอื่น ๆ ด้วยไหมครับ เพราะผมเห็นมีพูดถึงเรื่องการฟังผู้อื่นด้วย
แน่นอนค่ะ นี่เป็นอีกมิติที่น่าสนใจมากๆเลย เนื้อหาเขาเชื่อมโยงว่า เมื่อเราเงียบ เราจะฟังผู้อื่นได้ลึกซึ้งขึ้น ลองนึกภาพตามนะคะ เวลาเราคุยกับใครสักคนน่ะ ถ้าในหัวเรายังเต็มไปด้วยความคิด ความตัดสิน หรือเสียงของตัวเองดังอยู่เนี่ย เราจะรับฟังสิ่งที่เขาพูดจริง ๆ ได้มากแค่ไหนกันเชียว ความเงียบในที่นี้ก็เลยหมายถึงการสงบเสียงภายในใจของเราลงชั่วคราวก่อนค่ะ เพื่อเปิดรับสิ่งที่อีกฝ่ายกำลังสื่อสารจริง ๆ ทั้งคำพูด น้ำเสียง หรือแม้แต่ความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ข้างใต้นั้น
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือการลดเสียงรบกวนในหัวเรา เพื่อให้ได้ยินเสียงของคนตรงหน้าชัดขึ้นนั่นเอง แล้วที่บอกว่าเมื่อเราเงียบ เราจะฟังหัวใจตัวเองได้ชัดเจนขึ้น อันนี้คือยังไงครับ มันต่างจากการได้ยินเสียงภายในตัวเองในตอนแรกไหม
เป็นประเด็นที่เชื่อมโยงกันค่ะ แต่การฟังหัวใจตัวเองอาจจะเน้นไปที่การรับรู้ และยอมรับความรู้สึก ความต้องการหรือคุณค่าที่แท้จริงของเรานะคะ ซึ่งบ่อยครั้งมันอาจจะขัดแย้งกับสิ่งที่สังคมคาดหวัง หรือสิ่งที่เราคิดว่าเราควรจะเป็นหรือควรจะรู้สึก การลดเสียงรบกวนภายนอกและภายในลง มันช่วยให้เราได้ยินเสียงเรียกร้องจากส่วนลึกนี้ชัดขึ้น เหมือนการปรับจูนคลื่นให้ตรงกับสถานีหัวใจตัวเองเลยค่ะ ซึ่งนี่แหละค่ะ คือหัวใจสำคัญของการทำความเข้าใจตนเอง และการนำทางชีวิตตามที่บทความต้องการจะสื่อ
ฟังดูเหมือนความเงียบเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ เลยนะครับ ทั้งต่อตัวเองแล้วก็ต่อความสัมพันธ์กับคนอื่นด้วย แต่ในทางปฏิบัติสำหรับคนที่ไม่คุ้นเคย การอยู่กับความเงียบนานๆ มันอาจจะรู้สึกอึดอัดหรือไม่รู้จะเริ่มยังไง บทความมีคำแนะนำบ้างไหมครับว่าเราจะฝึกสร้างพื้นที่เงียบๆนี้ให้ตัวเองได้ยังไงบ้าง
มีค่ะ แล้วก็เป็นวิธีที่ค่อนข้างเรียบง่ายนะคะ จับต้องได้ ไม่ต้องถึงกับไปเข้าป่าเข้าถ้ำอะไรขนาดนั้นเลยค่ะ <laughs> เขาเสนอแนวทางที่ทำได้ง่าย ๆ ในชีวิตประจำวันเลยหรือไปเลยนะคะ แล้วก็นั่งอยู่เฉยๆ สังเกตลมหายใจเข้าออกของเรา ไม่ต้องพยายามทำอะไรเลย แค่รับรู้ถึงการมีอยู่ของตัวเองในความเงียบนั้นก็พอ
แค่ 5 นาทีปิดมือถือ อืม ดูเหมือนง่ายนะครับ แต่เอาเข้าจริงก็น่าจะท้าทายสำหรับหลาย ๆ คนเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ แต่มันคือการเริ่มต้นสร้างขอบเขตจากสิ่งเร้าดิจิตอลที่เราคุ้นเคยนะคะ อีกวิธีหนึ่งก็คือ ลองเดินช้าๆ อาจจะเป็นในสวนสาธารณะ หรือแค่รอบๆบ้านก็ได้ค่ะ โดยที่ไม่ต้องเปิดเพลง ไม่ฟังพอดแคสต์ ไม่ทำอะไรเลย แค่เดินไปเรื่อยๆ เปิดรับประสาทสัมผัสรอบตัว เสียงลม เสียงนก กลิ่นดิน ให้ธรรมชาติได้เข้ามาแทนที่เสียงรบกวนเดิมๆ เหมือนเป็นการเปลี่ยนช่องสัญญาณของสมองเราไกลๆนะคะ
การเดินเงียบๆ โดยไม่มีหูฟังนี้ ผมว่าก็น่าสนใจนะ
ปกติเรามักจะหาอะไรมาเติมเต็มความเงียบตลอดเวลาเลย
ถูกต้องเลยค่ะ และวิธีสุดท้ายที่เขาแนะนำนะคะ คือใช้ช่วงเวลาก่อนนอนสัก 5-10 นาทีก็ได้ หลังจากปิดไฟแล้ว แทนที่เราจะหยิบมือถือมาไถต่อ ลองนั่งเงียบๆบนเตียงดู ปล่อยให้ความคิดที่มันวุ่นวายมาทั้งวัน ค่อยๆ ตกตะกอนลง เหมือนเป็นการเคลียร์พื้นที่ในใจ ก่อนจะหลับไปจริง ๆ ค่ะ
ทั้ง 3 วิธีนี้ปิดมือถือ หายใจ เดินเงียบๆ นั่งสงบก่อนนอน ดูเหมือนจะเป็นการจงใจสร้างจังหวะหยุดในแต่ละวันนะครับ
หัวใจสำคัญมันอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ คือการจงใจหยุด การกระทำเล็กๆ น้อยๆเหล่านี้ไม่ใช่แค่การไม่มีเสียงนะคะ แต่มันคือการฝึกฝนทักษะการอยู่กับตัวเอง การตัดขาดจากสิ่งเร้าภายนอกชั่วคราว แล้วก็การสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้จิตใจได้พักและฟื้นฟู ซึ่งพอเราทำบ่อยๆเข้า เราจะค่อยๆ คุ้นเคย แล้วก็รู้สึกสบายใจกับความเงียบมากขึ้น แล้วก็อาจจะเริ่มสังเกตเห็นประโยชน์ของมันด้วยตัวเองค่ะ
พอเราเริ่มคุ้นเคยกับการสร้างพื้นที่เงียบๆนี้แล้ว อะไรคือสิ่งที่บทความบอกว่าเป็นพลังหรือคำตอบที่ซ่อนอยู่ในความเงียบนั้นครับ ตอนต้นเราพูดถึงความเงียบพูดเสียงดังที่สุด อันนี้มันหมายถึงอะไรกันแน่ครับ ในมุมมองของผู้เขียน
จากที่ประมวลมาทั้งหมดนะคะ ดูเหมือนว่าพลังที่ว่าเนี้ยคือพลังในการกลับมารู้จักตัวเองอีกครั้งค่ะ ในโลกที่มันเสียงดัง เรามักจะใช้ชีวิตตามเสียงภายนอก ตามกระแสสังคม ตามความคาดหวัง จนบางทีเราหลงลืมไปว่า จริง ๆ แล้วเราเป็นใครกันแน่ ต้องการอะไร อะไรคือสิ่งสำคัญสำหรับเราจริง ๆ ความเงียบจึงเป็นเหมือนกระจกใสบานหนึ่ง ที่สะท้อนตัวตนที่แท้จริงของเราออกมา เมื่อปราศจากเสียงรบกวน เราจะเริ่มมองเห็นความคิด ความรู้สึก ความเชื่อ และแรงบันดาลใจที่เป็นของเราจริง ๆ ไม่ใช่สิ่งที่ถูกยัดเยียด หรือปรุงแต่งเข้ามาค่ะ
เหมือนการปอกเปลือกหัวหอมเลยนะครับ ค่อยๆ เอาชั้นของเสียงรบกวนออกไปจนเจอแก่นข้างใน
บางทีก็แค่ความรู้สึกสงบ และยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็น ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละค่ะที่ผู้เขียนเรียกว่า เสียงที่ดังที่สุดของความเงียบ มันไม่ใช่เสียงที่ได้ยินด้วยหูนะคะ แต่เป็นเสียงที่รับรู้ได้ด้วยใจ เป็นความเข้าใจที่ลึกซึ้งที่เกิดขึ้นเมื่อเราหยุดวิ่ง หยุดฟังเสียงภายนอก แล้วหันมาฟังเสียงภายในจริง ๆ ค่ะ
ฟังดูแล้วคำว่าความกล้าที่จะหยุดฟังที่อยู่ในประโยคปิดท้ายนั้นสำคัญมากๆเลยนะครับ มันไม่ใช่แค่การหาที่เงียบๆนั่ง แต่เหมือนต้องมีความกล้าที่จะเผชิญกับสิ่งที่อาจจะได้ยินข้างในนั้นด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ เพราะบางทีสิ่งที่อยู่ในความเงียบนั้น มันอาจจะไม่ใช่เรื่องสวยงามเสมอไปก็ได้นะคะ มันอาจจะเป็นความกลัว ความไม่มั่นคง ความปรารถนาที่เราไม่อาจยอมรับ หรือความจริงบางอย่างที่เราพยายามหลีกหนีมาตลอด การกล้าหยุดฟัง จึงหมายถึงความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งที่อยู่ในนั้น ทั้งด้านบวกและด้านลบ กล้าที่จะอยู่กับความไม่สบายใจที่อาจจะเกิดขึ้น เมื่อเสียงต่างๆ มันเงียบลงไป กล้าที่จะไม่รีบหาอะไรมาเติมเต็มความเงียบนั้น แต่ลองอยู่กับมัน ลองรับฟังมันอย่างแท้จริง ซึ่งผู้เขียนเขาเชื่อว่า การกล้าทำแบบนี้ล่ะค่ะ คือประตูสู่การค้นพบตัวเองอย่างลึกซึ้งที่สุด
สรุปแล้วการที่เราได้เจาะลึกแนวคิดจากอำนาจของความเงียบเพื่อค้นหาตนเองในวันนี้ ก็ทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นนะครับว่า ในยุคที่เสียงดังรบกวนเนี่ย ความเงียบไม่ใช่แค่ความว่างเปล่า แต่เป็นพื้นที่อันทรงคุณค่าสำหรับการฟังเสียงภายในใจ การค้นหาคำตอบ และการกลับมารู้จักตัวเองอีกครั้ง ผ่านวิธีง่าย ๆ ที่เราสามารถจงใจสร้างขึ้นในชีวิตประจำวันได้ และสาระสำคัญที่สุดก็คือ ความเงียบนั้นเต็มไปด้วยความหมายและพลังนำทาง หากเราเพียงแค่กล้าที่จะหยุดฟังมันจริง ๆ นะครับ
ใช่เลยค่ะ และเพื่อเป็นการชวนคิดต่อไปจากสิ่งที่เราคุยกันวันนี้นะคะ มีคำถามหนึ่งที่ผุดขึ้นมาในใจ ซึ่งบทความอาจจะไม่ได้ตอบไว้ตรงๆ แต่ก็น่าสนใจที่จะลองใคร่ครวญดูนะคะ คือนอกเหนือผลต่อการค้นพบตัวเองแล้ว ซึ่งเป็นแกนหลักที่เราเน้นย้ำกันมาตลอด การที่เราฝึกฝนการสร้างและอยู่กับความเงียบอย่างสม่ำเสมอเนี่ย มันจะส่งผลกระทบ หรือเปลี่ยนแปลงวิธีที่เรามองและมีปฏิสัมพันธ์กับโลกรอบตัว ผู้คน หรือแม้กระทั่งปัญหาและความท้าทายในชีวิตประจำวันของเราไปในทิศทางไหนได้อีกบ้าง การลองคิดถึงความเป็นไปได้เหล่านี้ อาจจะเปิดมุมมองใหม่ๆ ให้กับเราในการนำพลังของความเงียบไปปรับใช้ในมิติอื่น ๆ ของชีวิตได้นะคะ